ฮันแน่จันจิโผล่เม้นกลาง IG มาริโอแซวเบาๆหวานน้อยแต่หวานนะ แซวเก่งก็แฟนหล่ออ่ะ เป็นหนึ่งคู่รักที่คบหาดูใจกันมานานพอสมควรสำหรับมาริโอ้เมาเร่อกับหวานใจสาวจันจิ จันจิลา จันพิทักษ์ชัย แต่ก็ไม่ค่อยจะมีมุมหวานๆออกมาให้แฟนคลับได้ฟินกันสักเท่าไหร่ เรียกได้ว่าหวานน้อยแต่หวานนะ โดยหนุ่มโอเคยให้สัมภาษณ์กับรักครั้งนี้ว่าทุกอย่างแฮปปี้ดี ไม่หวือหวาตามสไตล์คู่ของตน ส่วนเรื่องอาถรรพ์รัก 7 ปีเจ้าตัวพูดเลยว่าไม่กลัว เพราะเชื่อว่าอยู่ที่คนสองคน ซึ่งทั้งคู่ยังไม่ได้วางแผนอนาคตไปไกล ตอนนี้ต่างคนต่างโฟกัสที่การทำงานมากกว่า ล่าสุดก็มีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกสื่ออีกครั้ง โดยหนุ่มมาริโอได้โพสต์ภาพเผยออร่าความหล่อ พร้อมแคปชั่นว่า Have a good day everyone แต่ความน่ารักอยู่ตรงที่หวานใจสาวจันจิ เข้ามาคอมเมนต์แซวแฟนหนุ่มว่า200,000บวกบวกบวกไลค์ขณะที่แฟนๆต่างแห่ request ขอโมเมนต์รูปคู่บ้าง